สวัสดีพี่น้อง กันทยาเอาแมวมาเฮ็ดงานนำมื้อนี้ แมวกับหมา มันไปหลอกเขาเห็นนะ แมวก็อยากหยอกกับหมาเด้ แต่มันอยู่ในป่าเนาะ เฮาก็บ่อยากให้มันหยอกกัน ย่านหลง <laughs> นึกภาพไปย่านหลงสัตว์นะ <laughs> ต่างเอ้ย <laughs> ดูดูพ่อมึง หยอกเขา โอ้ หยอกหยอก
เดี๋ยวเขาก็คิดว่าเป็นกระต่าย
เออ อย่าไปหยอกเขา <laughs> เขาก็สิว่ามึงหลงเป็นกระต่าย เขาก็สิคุบ <laughs> ผู้อีนุ่นมันได้ยินเสียงหมาสีขาว มันซื่อนุ่น ได้ยินเสียงนกฮ้องเนี่ย <laughs> ได้ไปตีหัวเขาหน่อยหนึ่งก็ดี ไปหยอกเขาเฮ็ดหยังหึ เพิ่นก็อยากเล่นนำกันเนาะ แมวเด้อยากเล่นกับหมา ให้ฉันเล่นด้วยคนนะ